หลังจากงานยกเลิกอีหลาโทรหาพอการใช้พี่น้องค่ะ
ยกเลิกแล้วพ่อมาพี่มาบ้านลาเร็วๆ
โอ้ยได้เกิบแก้วบาดนี้
บ่ไกลอะแม่พ่อฝ่าวมากก็ห่อยไว้หลาอุตส่าห์สิปิกนิกกันล่ะ
ใช่แบบใดวะ
สองร้อยห้าสิบ
สองร้อยห้าสิบมันทันอยู่
สี่ชั่วโมงเองบอกพ่อ
พ่อมามาพี่พ่อมาเด้อ
โทรหาพอการใช้
หญิง บอกพ่อสี่ชั่วโมงเองจิบจิบ
สี่ชั่วโมงแม่พ่อหลักสินั่งกินอยู่นี่ก็พอดีเนาะเฮาพันเลิก
แม่นแม่น
อิ่มพอดีเฮาอิ่มพอดี
ห้องเพลงฐานเนาะลูกเนาะเฮาสิห้องเพลงฐานเนาะ
เมียสิห้องเพลงค่ะแม่ก็มานอนอยู่ที่เลยจึงออกไปงานทางสวนสุรินทร์มันไกลๆนึงจากมันไปนะ
ส่วนพอการใช้มากินเนื้อย่างพี่น้องหลังจากงานยกเลิก
รัตนา สุรินทร์รัตนาจากบ่ไกลบ้านพ่อเอก
จากบ้านไปประมาณเจ็ดสิบแปดสิบโลอยู่แล้ว
มามาพ่อมามาพ่อมา
แม่จากบ้านไปเจ็ดสิบแปดสิบโลเองมานอนอยู่นี่สำบายกว่าพ่อ
ไปไกลเถอะละลูกไปหน่อย
พอกันชัยมา
พอการใช้ไปเคลียร์นำ
อีแม่ล่ะบ่ออกไปล่ะ
หญิงเอาพี่เบจะคุยกับเรา
มาคุยกับแม่นำเพราะแม่อยากคุยนำแม่อยากคุยนำพอการใช้
พ่ออย่าเฝ้า
ห้าโมงสามทุ่มมามามา
หุ่นพ่อพี่กระสานหุ่มไก่ๆนึงมาโหลด
พอกันชัยมา มา มา มา
หลงลับแล
เคจ้า มาเด้อ มาได้บ่มาสะเคลือดบ่มาเคลือด
ถือมีดได้นั่นบ่เจ้า
บ่มาเคลือดบ่มาเคลือด
พ่อมอไซค์มีน้ำมันบอกมอไซค์ไปตัดผม
ฟ้าเจ้าขึ้นใจลายน้ำข่อยแท้
เพราะว่าไปกับพี่อาร์ตไปก็ได้ดอก พี่อาร์ตกันไปตลาด
พอแล้วจ้า
ซื้อแล้วเด้อซื้อแล้วเด้อซื้อแล้วเด้อเคียมจ้า
จ้าโอเคจ้า
ไปหากวนผู้นั้นผู้นี้มี FC
เอาจ้าจ้า
ว่ามันถือเหล็กมาเนาะ
มี FC ละทายไงบ่
พี่น้องเอ้ยอัน
ฮะ
โทรหาพ่อการใช้เอิ้นพ่อการใช้มากินเนื้อย่างว่าซั่น
มี FC ละทายไงตี มี FC ละทายไงบ่
อันตกลงงานยกเลิกนี่สิได้กินเนื้อย่างแม่นบ่แม่หน่อย
ดังย้อนช่องฉันได้จ้า
แม่นน้องอยากกินจ้ะ
อ๋อจ้า
เธอมากกว่าโอ้ยคนน่ะ
พอดีเลย พอดีสิได้กินเนื้อย่างกันนะคะ
อย่าบอกรู้เด้อสิไล่สด
อันนี้ก็เฝ้าอยู่นี่แล้วว่าสิส่งอีหลาขึ้นรถไปงานกำลังถ่ายคลิป
อะไรยังก่อน มันไม่แดดคือเดี๋ยวใส่เสื้อกัน
กำลังสิขึ้นรถไปงานเนาะบ่หันเนาะ
อันนี้มันเสื้อกัน
แม่นจ้ะ
โอ้ย
ยูวีได้เลย
แอดมินปุบปับส่งข่าว
มันใส่ได้ใส่ให้มันสวย
ว่า งานยกเลิกว่าซั่น
นี่ประดับประดาค่ะ
เป็นมือที่สอง
ใส่เพื่อ
อืม
เพื่ออะไรเพื่อความสวย
อ่าเป็นมือที่สอง
ความเข้ากัน
ระวังเด้อมือบ่เอาผ้ามาห้อง
เขากับกำลังเป็นสาวนอนสิ
สวยลูกสวย
บ่เอาผ้ามาห้องระวังเด้อมันกรีดข้างก้นมันก่อนตัว
บอก
อันนี้งานยกเลิกโพสต์ยังโพสต์ก่อนยัง
กรีดกรีดก้นแล้วก็แงะขึ้น จ้ะเปลือกเขาบางอยู่
ขนมโดอยู่ไสวะ
รูปอยู่เพจไงพี่ปั๊บลงรูปที่เพจแล้ว
ขนมโดอยู่ไสวะ
ไปกินบ่เนาะสงสัยต้องเอิ้นพ่อเอกเด้อ
มันจะเขียนงานยกเลิก
โอ
แบบนี้
มือเตอร์เลย้
จ้ะมัน
เฮ็ดเป็นแล้ว
จ้ะมันจะมีห้อยอยู่
รูปเขาเพจนี่ นี่รูปเขาเพจ
จ้ะ มันจะมีข้องเขาอยู่
เอามันวางอยู่
อันแม่หน่อยกุมปอกทุเรียนพี่น้องเอ้ย
สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอาเอาเหยียบตีนนะโดโดอย่าเหยียบตีนนะ
หลงลับแล
หา
อย่าเหยียบตีนนะ นี่ลูกก็ไปเช็ด
คือว่าตี
โอ้ไม่หน่อยพามันทุเรียน
เอ่อขออภัยพี่น้องชาว
แม่หน่อยพาทุเรียนกินเองแต่ละตวนมาเบิ่งดูนี่นี่
อำเภอหนองหงส์ด้วยนะคะ
ได้บ่แม่หน่อยเป็นตาได้บ่
อืม
อ่า มันจะมีข้องมันอยู่เด้อจริงๆเลยเอามีดกรีดเลยอันนี้
คัดลอกอะไรคำบอกพอโจตอนนั้นลูกมัน
เธอเป็นหยังสาว
จะมาเบิ่งอันนี้
แล้วก็เปลี่ยนเป็นค่า
นั่นพ่อเอกเรากรอบง่ายไง
เอาก็เที่ยงกันดีแท้
นี่ นี่
เราแข็งเนาะมือแข็ง
ลูกมันปวดมือ
หมุนเบิดแล้วพ่อเอกว่าปอกเด้อ <laughs> ตรงนี้ผ่าเด้เพื่อนหน่อยมือสิบ่บาดบ่
นี่คือบรรดาเมีย
เจ้า
เธอ
เออ
ไปหาอีหลานเนาะอีหลานก็ต้องพูดขออภัย
เบิ่งมัน
ผ้าอะไรเนี่ยเอาผ้า
ด้วยนะคะ
มึงว่ามันมีปัญหาบ่
จับหน่อยได้ไหม ผ้าอะไรเนี่ยเอาผ้าจับหน่อยไม่ได้เนี่ย
ทะเลาะกันแล้วจ้าท่าน
จับลูกมันนะ
โดเธอไม่ได้เกี่ยวกับเขา
จะเป็นเพิ่นพากันม่วนเนาะ
เธอว่ามันมีปัญหาไหม
เออ
นานว่าแล้วเอาผ้าจับเอาผ้าจับ
โด
นานเอาผ้าจับจ้ะจ้ะ
อันนี้คือเขาดึงไว้เผื่อว่าให้ ป้าเข้าไปตลาดแม่
ไปไป
ส่วนแม่ไปตลาดพี่น้อง
ป้าแต่กับปลาบอกทุเรียนอยู่ไหน
แย่ดากมันก่อน
เพิ่นอยากกินทุเรียนอัน เอิ้นพ่อเอิ้นพ่อเอกมาปอกทุเรียนให้แม่หน่อยกินแน่นี่
แม่เฮาก็เอามือกวนกวักเอาคือบักมี่นี่แหมฉีกเอาคือบักมี่นี่แหมแม่บ่ต้องใช้มีดเฮาเฮ็ดคือบักมี่นี่แหมจ้ะมันคือกันอยู่เดะ
บอโยนตบ
ให้มันแตกเอาเองเลยแมันว่าเออเนาะแต่ละคน
โอ๊ยแม่ข้อยคือสิบ่กินบ่
โอ้ยมันสิหมุนเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ย
ได้กิน
เดี๋ยวเดี๋ยว
มาฝากคือบักม่วง
นี่มานี่ลูกสิเฮ็ดให้
เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อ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 เอิ้นเอิ้นเอิ้นพ่อเอกซะเอิ้นพ่อเอกซะ
จบ เขาไม่ได้ทำแบบนั้นเลยทำแบบนี้ทำให้ดู
เขาแย่ดากมันมันออกแล้วนะดากมันแย่แล้วแย่ดากมันเลย
โอ้ย
ระวังเด้อมือ
แล้ว
เขาต้องทำแบบนี้ไงแม่
ปุ๊บปับปุ๊บปับเอาผ้าหน่อยไหมมือจะไหวไหมเอาผ้า
ถามนึกว่าแต่เพิ่นออกรถใหม่
โอ้ยบักฮาโด
จับหน่อย
เออพี่
นี่
เอาผ้าจับ
ดีจะพี่อันว่าสิไปว่าสิไปยินดีด้วยนะคะโม
แต่เบิ่ง
อ่า
เมียนมาได้แทนรถพ้องเลย
นี่ มันเป็นของเล่น
เอาเอาทุเรียนหน่วยเดียวปอกอยู่สองคนแล้ว
รถอีหยังของเล่น
เอา
บัดนี้
น่ารักจังเลย
ผาดสองขั้น
ผู้ใดรถผู้ใด
โมเดลเอลผาดแหม
ไห
นึกว่าแต่เราออกรถไม่แทนเป็นของเล่นอันนี้หน่อย
รถของเล่นเป็นโมเดลแหม
แกงเอง
รถผู้ใด
ผู้ใด
พี่วัดศิวดล
พี่วัดก็ลงนะ
พี่วัดศิวดล
กับอัน นัทสุรศักดิ์
นี่คือคือ
ย่านไอ้อัน ย่านไอ้ฮอดดี้อันนี้ปะคะ
เออเก่งมากเก่งมาก แอดมินนี่ทำได้ทุกอย่างเนาะ
แม่นดอกแม่หน่อยแย่ดากมันพอแห้งแล้ว
เสีย เสียอย่างเดียวที่ทำไม่ได้ คือผลิตเงิน
ได้คือกันได้คือกัน
เหมือน
ได้คือกัน
ผลิตเงินยังไม่ได้
เอา
เอออ่ะ
แม่เหรอเขาพามาแต่หมองขายเหรอ
ก็แม่แย่ดากมันแล้ว
อืมจ้ะคุณแม่
เอาให้เรากินที่ละเราปอกนั่น
กันนี้ลูกยื่นให้แล้วแม่บ่เอาเนาะ
เอาเอาไปนั่นเอาพูดนั่นเราไปนะพูดนั่นเอาไปอ่า
ดูเรียน
ทุเรียนหลงลับแลลองกินมั้งกินมั้ง
เนี่ยพี่น้อง
พ่อเพี่เอาไปเอาให้พี่
คือ
อร่อยไหม
คือออฟเปาะดีแท้
อันให้พ่อพี่เอากินน้ำเนี่ย
เขาเป็นพันธุ์แบบนี้
อืมเออเออไว้เองเอาไป
พันธุ์หลงลับแลอ่า
ไว้เองไป
เอาให้คุณแฟนหน่อยสิคะ
อืม
อืม
ละลายในปากแม่นบ่อ่
เอาลูก
เอามาให้
า
ผู้ใดว่าอีหลาบ่มักทุเรียน
เอามาให้พ่อเจ้ากินนู่นนั่น
นุ่ม นุ่มละลายในปากไป
หยิบมาเร็วกินได้ละกินอิ่มเลย
ลากินไปสองคู่โอ้มันสิแห้ง
อีหลากินอิ่มแล้ว มีหลายคนบอกว่า
ไม่ให้กิน
กินอยู่เด้อกินอยู่เด้อ
ถ้ากินมันบ่มีหยังอันกินบ่ตามดังให้กินอยู่
มีหลายคนบอกว่าอุ๋งอิงไม่ชอบกินทุเรียนจริง
บ่แห้งบ่แห้ง
ๆ น้องกินแต่ว่าถ้ามันแบบเละมากๆ
ที่ที่เหลือขายไม่ตรงไหนตัด
น้องจะไม่กิน
มันต่ำดัง
คือถ้าสุกธรรมชาตินี่จะหอมแต่แต่ถ้าสุกแบบเขาบ่มแก๊สบ่มหยังนั่นจะบ่
มันตำดัง แม่น้องจะกินค่ะ น้องบ่กิน
เหมือนที่แอดมิน
กินมันเหม็น
แม่น
ซื้อวันนั้นอะค่ะ
น้องไม่กินน้องจมด้วย
มันวินค่ะ
อุ้ยอีหลีเด้หนู
มันเหม็นแม่นบ่
ขนาดฉันเป็นคนชอบกินยังวินเลย
อืม
มื้อนั้นอันแม่เห็นผู้ใดเอาทุเรียนขึ้นตู้อันขึ้นรถตู้
เขาเขาใส่แก๊สบ่ม เขาใส่แก๊สบ่มนั่นจะบ่แซ่บ
ฮะ
อืมนี่สุกธรรมชาตินี่
ผู้ใดผู้แม่
แบบนี้สุกธรรมชาติ
ให้ล่ะ เอามอนอิงกินไหม
พี่หมอนอิงกินหรือยังพี่หมอนอิงชิมเบิงสุกธรรมชาติแซ่บเด้
เอาไปให้อ้ายกินน้ำนั่นน่ะ ให้อ้ายกินน้ำน่ะ
นี่แม่
นู่นแม่เอาแม่พูนพูน
บ่กินบ่ ไม่มัน
แซ่บ
นี่แม่อยู่กับมี
มันสุกธรรมชาติมันจะไม่เหม็นเด้
มันไม่เหม็นอะไรดูเหม็นตั้งแต่มันนอนอยู่ตรงนี้แล้วตั้งแต่ไม่มีใครปลุกมันแล้ว
สวัสดีแม่เบียร์
โอ้ยน้องหมอนอิงเจ้าก็ได้เนาะแซ่บแซ่บ
เอาไปให้ไอ้เที่ยวกินน้ำแน่น่ะน้องพูน
จ้ะ
จิ๋วแต่แจ๋ว
กินอยู่บ่อีเพียวกินอยู่บ่บ่กินคือกัน
ถามเป็นกินไหม
เลยแม่
แม่น้ำยืน
คะ
หนูบ่เข้าใจ ภูมิใจหันกล้องมาทางนี้
อ่ะ อ่าอ่า
บักทุเรียนนี่โลละจักบาท
สามร้อย
สาม ถ้าถ้าอยู่ศรีสะเกษเนี่ยประมาณสามร้อยห้าสิบแต่ถ้าอยู่อุตรดิตถ์อยู่ที่ลับแลเลยหกร้อย
เนี่ย
อืม
หลงลับแล
บักทุเรียนโลเดียว โลละสามร้อยห้าสิบหมอนทองโลละร้อยแปดสิบ
ใช่
เขาบอกว่าเรากินหมอนเขาบอกว่าเรากินหมอนทองโลร้อยแปดสิบเนี่ย หรือว่ากินลับแลสามร้อยห้าสิบเนี่ย รวยมาก
อ่า
แต่เป็นหยังมื้อนั้นหนูไปซื้ออึ่งไข่ให้อุ๋งอิ๋งโลละห้าร้อยเป็นหยังเขาเจ้าคือว่าแอดมินจน โลละห้าร้อย
เขาตาบ่ถึงเขาตาบ่ถึง
โลละห้าร้อยเลยนะ
เขาตาบ่ถึงอุ้ยแมงมันแมงมันแม่หน่อย
มันแพงกว่าทุเรียนอีก
พ่ออายุหาหัวหนัง
แมงมันแมงมันเขาตาบ่ถึง
มันยัง ยังว่ายัง
แมงมันแมงมันแมงมัน
โอ้ยสาวฉันมาก็อยู่ไป
แมงมันแมงมันเอาใส่เอาใส่ตลับทว่าซั่น
ใส่กล้องไว้นั่นนั่นกล้องนั่นนะกล้องนั่น
ใส่ตลับ โอ้ทางนี้แห้งกินหลายเด้
โยไปจัดการพี่สาวเธอ
เป็นไงรสชาติ
ตอนนี้ยังไม่รู้สีสะเกต
แซ่บบ่
อร่อยค่ะ แต่ว่าเสียอย่าง
อ่า เป็นหยัง
มันมีแต่ในมัน
ในเยอะ
พ่อเอกไปใส่ล่ะ
นี่ไงเพิ่นขัวไม้ได้อนี่
พ่อจะมาสิพาไปตลาด
เพิ่นเอาออกมาจากในถังนะเพิ่นเอาออกมาจากในถังบ่แม่นกินเหลือกินนะ
มาเดี๋ยวถ่ายให้
พ่อเอกอยู่ใส่
ทุเรียนนะคะ ตอนนี้ 9 นาที
เออ
ใช่แล้วพออยู่ใส่
ครึ่งนะคะเดี๋ยวน้องภูมิจะปิดคลิปไปด้วยการกินทุเรียนอย่างอร่อยอร่อยโอ้ยอันนี้มันย้อนแสง
พ่อ
มัน
เดี๋ยวถ่ายเดี๋ยวถ่ายด้านเด็กด้วยหนึ่งสองสาม
พ่อ
มันเป็นชื่อเขา
กาวอันสมัครว่าเป็นกินทุเรียนเด้
อ่ะสั่น เสร็จตักอีกแล้ว
ไปห้องหาพร
กินเอียงมาแน่ติ
ห้องหาพรแบบแบบนั่น
พ่อไปไหนอ่ะ
เอาใช่ว่าที่พาไปตลาด
อ่า
นี่ล่ะ
เป็นห่วงหาพอ
ห่วงเหนื่อยอย่างแล้วพี่น้องเอ้ย
แม่ลูกเร็วๆ
แม่ว่าหันแม่
ห่วงเหนื่อย
ตลาดสิไหวก่อน
บ่ได้ด่าแมันบ่
ให้แม่กินข้าวก่อนลูกให้แม่กินข้าวก่อนแป๊บเดียว
ว่าหาพอมาแล้ว ตลาดใจ
นี่แหละเอิ้นพ่อเอกแบบเอิ้นพ่อโจดูพ่อเอก
เอาไหมเบิ้ง
ตลาดใจ
เอินพ่อไหม
อยู่ปั๊บ
พระเอก
มันบ่คือ
ว่าหันแม่บ่ได้ด่าเด้น้องเอิ้นหาพ่อ
เออ
อืม
อืมพ่อพ่อเอิ้นหาพ่อมันแล้ว
แม่
แม่เอกโอ้แม่แม่หน่อยวะเอินหา
แม่เอกกับ
ไปตลาด
พอ
พ่อหน่อย
ใส่ว่าพายุบอก
แม่เอกกับพ่อหน่อยล่าสุด
แม่เอกกับพ่อหน่อย
ลงแมวลงแมวแม่เอก
แอดมินก็ลงมาว่านี่แม่เอกกับพ่อหน่อย
แม่เอกก็บ่ คือกันเลยนี่
มือนั่นข่อยก็ว่า
ค่ะมือแรงมือแรงหาที่ว่าจัดคอนเสิร์ต
พ่อบี พ่อบีก็แม่นอน
พ่อบีก็แม่นน
อยู่ที่
บ่ได้ด่าพ่อเอกเล่นว่า
เพดานเพิ่งเฮือนแมันบ่
เอินหาพ่อ
แม่เอกก็พอหน่อยนอนไปว่าแอดมินว่าว่า
อีหยังก่อเขาเอิ้นหยังเนี่ยพี่พุ่งเขาเอิ้นหยังน่ะ
แม่เอกกับพ่อหน่อยนอน
เพดาน
ดาดดาดฟ้า
ดาดฟ้า
ดาดฟ้า
ชั้นลอยชั้น
แม่นบอกว่า
เพดาน
ลอย
เอฟซีบอกทำไมไม่พากันไปนั่งกินบนเพดาน
เพดาน
ทำไมไม่พากันไปนั่งกินบนเพดาน
พะนะ ก็ป้าฉันรู้สิ
ไล่สดอยู่แม่แม่อยู่สี่สองคนเนาะทำไมกินกินขนมอยู่ทำไมไม่พากันไปนั่งกินบนเพดาน
ดาดฟ้า เออ
คือว่ารู้กลัวลงมาสิ
เขาเอิ้นจุดชมวิว
ตลาดได้บ้านพายุบ่
อุ้ยบักโดมันแอนด่า
เอ อชั้นลอยชั้นลอยเออดาดฟ้าเออ
เราเรียกชั้นลอย ดาดฟ้า
ชั้นลอย
เพดานมันก็อยู่ใต้ชั้นลอยลงมา
เมียกับเพดานมันก็
ที่บ้ากันไปกับไปทอมันสิปิดก่อนหมูกระทะ
ป้า
โอ้ย
น่ะ
อ๋อยมันบ่ปิด
มีกระทะเขาบ่ทันเปิดดอกเขาบ่ปิดดอก เขาสิทันเปิดจะได้
ว่าสิ ไปตลาด
ปะนางให้ปะนางเอาหนังขึ้นไปเทิงปะนางเอาหนังขึ้นไปเทิงเด้อ
แสดง
ไปนั่ง
ของ
เดี๋ยวมาแรกสิพาปิกนิกร้องเพลง
ถ้าปิกนิกแรงหามเมื่อ
นี่มันสิภาพปีนี้ร้องเพลง
อืมเปิดคอนเสิร์ตเนาะบัดตานี้เนาะ
ช่องโลกหมุนบ่นี่ลูก
ช่องโลกหมุน
เออห้องโลกหมุนนี่พี่น้องเพิ่นกำลังไลฟ์สดช่องโลกหมุนอยู่
พี่น้องไอ้ช่องโลกหมุนก็มีคนเบิ่งบักหลายหนึ่ง
อืดอย่ามาสันจังสีด้วยช่องหลวงหมุนอะคนเบิงหลายก็ช่องหนูอีก คนเบิงเป็นแสน
ภาษาไทยแง่ไปยัง
เล่นหมุนอยู่หลวงควงหลวงควงอยู่
ลองลองพี่หมอนอิงทายแบบนั้นเบิ่ง
พี่พุ่มน้องเฮ็ดยังไงก่อน
แอดมินถือดาค่ะ
น้อง น้องเฮ็ดยังไงก่อน
ไอ้
ไม้กันสั่นนี้แม่ซื้อเท่าไหร่คะ
อาย
หกพัน
หกพันอุ้งอิง
อ่า
กองละสามวิ
สามารถทำให้มันหมุนได้
แม่นบ่
แม่กันสั้นแม่เนี่ย
แม่นบ่
อุ้งอิงสามารถเห็นหมุนได้ ของพ่อนนท์อุ้งอิงเอามาถือปุ๊บ
โอ้ยรถ
บ่ไม่อันนั้นเพิ่นแหม่หลับคุ้มอยู่เด้คือหมุนติวติวจัง
รถติดลม
เขาบ่ได้เฮ็ดเขาบ่ได้ใส่มือหมุนเขาใส่เขาใส่นิ้วกดลูก
เสีย
ถ้ากดผิดมันก็หมุนติ้วเลย
เสียใหม่เขาเบิดเลยลูก
มันก็เลยหมุนจุลุนจุลุน
นางนางไม่ได้กดไง นางทำอย่างนี้
เสียใหม่เสียใหม่เขาเบิดเลยลูก
โอ้ยรถ รถเครื่องเสียงจมมานี่ลากเลย
บ่คันเขากดถือตัวปุ่มมันมันก็สิหมุน
อ่า
พ่อ
มันจะมีปุ่ม
เอง
ยุกลาบอห้ามเครียด
หมุนอยู่ มันจะมีปุ่มเหวียงปุ่มหมุนอยู่
อืมหมุนติ้วติ้วมันสิหมุนติ้ว
อ่า
สิเช้าเครียดบ่พอลูก
ติ้วเลยคันกดผิด
เห็นเห็นพี่ตุ้ยแล้วถ่ายบอลละโยกฮะ
มันทำให้คลิปนิ่งใช่ไหม
มันจะทำให้คลิปมันก็นิ่ง แต่ถ้าเราหันเร็วมันก็คือกัน
สวัสดีแม่อิงอายค่ะ
ถ้าเราหันเร็วๆวับๆคืออีหลาหันนั่นก็คือกันก็คือเก่ามันก็นิ่งตอน
ฟังสาวแก้ว
ดูแล้วพี่พุ่มอยู่ใส่รองเท้า
นี้ถ้าเราไม่ไม่
พ่อ
แก้วแล้ว
ไม่สวิงมาก
เราค่อยๆค่อยๆนาง
รถเกียร์รถไปใส่
อืม
รองเท้าแก้วไปตลาด
จะประคองให้
มันก็จะมู
เนี่ยเอาไว้ใส่ล่ะ
อุ้ยนี่สีนี่งาม
smooth หน่อย แต่ถ้าไทยแบบอีหลานก็เป็นคือเก่าอะ
ล้างตู้เย็นนี่บ่
เอาอย่าง
ล่ะ
เกียร์รถ
รักษานี่นี่
โอ้ย
เจอ
มือทีนี้ยังยังมีนะนี่อะ
ล้างตู้เย็นบ่
ให้แม่หน่อยใส่วิกด้วย
ฮะ
แม่เบียร์บอก
ไปเดินตลาดนะบ่
มันบ่ล้มหัวบอกแล้วแน่หัวแม่ใหญ่
มันจอม บอกแม่เบียร์หน่อย แม่เบียร์มันจอม
หัววิกมันจ้อมมาสิ
แม่เบียร์มันจอม
พุ่มใส่ได้นะ
เออมันจอม
มันจอม
มัน
หัว
น่ะ
จอม
แก้ว
หัวใหญ่ใส่ไม่ได้ใส่ได้แต่หัวเล็ก
พุ่มใส่ได้นะ
มันจอมนะคะ วิกน่ะ
แก้ว
เอาคือยางดีเถอะ
ใส่ไม่ได้มันจอมอ่า
สกูตเตอร์.